สวัสดีทุกทุกคนนะครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวจะพา ขับเวฟ ไปช่วยรถยางรั่วนะ เป็นรถพี่ชายผมเองนะครับ โดนเหมือนแบบจะโดนน็อต เพราะว่า เวฟเรามีอุปกรณ์ครบนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็อาจจะแค่ เติมลมแล้วก็ขับ ไปปะ ที่ร้านยางนะครับ จริงๆก็พี่ผมกับผมก็ไม่ได้อยู่กันไกลมากนะครับ แต่ว่า ก็พอสมควรนะ <laughs> อันนี้เป็นถนนหัวหมาก ไปหลังราม ไปราม24หลังรามอะไร เดี๋ยวแวะซื้อซันไลต์กันนะว่าจะล้างรถด้วย แป๊บหนึ่ง ได้แล้วนะครับซันไลต์ก็คือนี่แหละล้างรถดีที่สุด20 บาท ตอนนี้ก็ มาถึงรถแล้ว เดี๋ยว หาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน ที่เติมลม แบบ พกพานะครับ อยู่ไหนวะฝั่งนู้นหรือเปล่า นี่เป็นตู้เชื่อมนี่ไง รถก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตอนนี้เป็นที่เก็บของไปแล้วนี่ นะครับ ที่เติมลม เดี๋ยวจะพาไป ช่วยลูกพี่ผม <laughs> ดูครับรถ ที่เก็บของดีๆนี่แหละครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปเติมลมก่อน ลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่รถเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่รถที่ยางรั่ว แจ๋วเลย นี่ เห็นไหม น็อต นี่เดี๋ยวพา อุปกรณ์นะครับเอา ปึ๊บ แล้วก็ เราจะมีรูเสียบที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้ ก็เปิดอันนี้ออกมาเลยนะครับ อันนี้จะต่อตรง จากแบตโดยที่ไม่ได้ ผ่านสวิตช์นะครับแต่ว่าใส่ฟิวส์อยู่ นี่เราก็เสียบ ใช้ได้ แล้วมันก็จะมีหัวอย่างนี้ เราก็เอามาเสียบ มันจะเป็นเกลียวนะครับ แล้วเราก็เปิด ไม่มีลมเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันจะแบบว่าใช้เวลานานขนาดไหนนะจะเติมสัก40เลยแล้วก็จะได้ให้แกขับไปปะ มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นได้ประมาณนู่นแหละ80ที่เคยใช้นะแต่มันจะขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ขึ้นเร็ว เวลาเติมรถยนต์นะครับผมก็จะเติมแบบเคยลองไม่จะเติมเยอะหรอกเติม30กว่านี่แหละแต่ว่าเคยลองอยู่ เท่าไหร่10กว่าแล้วกำลังจะ15แล้ว แต่เติม40เลยให้ขับไปเติมให้ขับไปปะเพราะว่ายังไงก็น่าจะรั่วไม่หมดหรอกเพราะมันมีน็อตคาอยู่ แล้วก็ฝากนะครับ ถ้าสมมุติว่าโดนน็อตอย่างเงี้ย เห็นแล้วอย่าไปดึงออกนะครับถ้าจะดึงให้ไปดึงที่ร้านยางนะครับ เพราะว่าถ้าดึงออกแล้วเดี๋ยวมันรั่วหมดก็จะ งานเข้า <laughs> นะ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เข็มก็ขึ้นเรื่อยๆลืมสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แบตหมดปะ โอ้โหเกือบไม่ติด เกือบงานเข้า คงจะใช้เวลาหน่อยนะเดี๋ยวก็ตัดมาดูตอนมัน40แล้วครับพอแล้วครับตอนนี้นะครับ40แล้วนะครับ ก็จะพอแล้วนะครับ อ๋อ
จะรั่วอยู่ใช่ไหม
มันซึมอ่ะ ขับไปเติมเลยได้อยู่ ขับไปปะเลย
ก็ไปผักกันได้
เรียบร้อย เก็บของ
ล้างรถอีก